โอ้ งูสิบ่มากินมันก่อนติ ใส่อ่างเนี้ย
ไม่ประเดี๋ยวแต่แค่นี้
คุณกุ๊บเลย
โอ้บักนี่มันล้มไป
ฮะ สระนี่ติ โอ้เข้าก็มีแต่หญ้าบัด คราวที่แล้วเดือนหนึ่ง มาคราวที่แล้ว โอ้เอาปลามาลงนี่ ซื้อปลามาสามร้อย ปลานิลปลาตะเพียน ปลานวลจันทร์ให้มาลงบ่อนี่ไว้ ถึงยามเกี่ยวข้าวก็ได้กินพอดีแหละ โอ้หญ้ามีแต่หญ้าเข้าก็ได้ ปลามาลงบ่อปลามาลงบ่อ โอ้แม่นบ่น้อบาดนี้ มันปลาสิลงสระหรือคนสิลงสระเนาะนี่ อืม แต่หญ้าแท้เนาะงูกินก่อนซะละเนาะ กิ้งลงก้อนปลาซะละเนาะ นี่ล่ะ ปลามาตัวละบาท ปล่อยไว้กินยามเกี่ยวข้าว สระ พี่อ้าย อ้ายคำพา สระพี่อ้ายคำพา อยู่บ้านหนองสว่าง อำเภอหล่มสัก ลงไปลงไป ลงไป มันใหญ่มันโต เอาไว้งี้อาหารไว้ ผู้ใดโทรหา แดดแดด อยู่นี่แดด คุณฝนตก ฝนตกข้างพุ่นตลาดลมสัก เขาค้อ มีกินซุแนว ปลาสักปลาหน่อไม้ ปลูกหน่อไม้อ้อมเถียงอยู่ เอาปลาดุกไว้นี่ ปลาดุกปลาดุก โอ้ผู้ใดมาคว่ำหม้อนึ่งเบิดแล้วล่ะ คว่ำหม้อนึ่งกันหมด มีหมูมีเป็ดมีไก่อยู่ เถียงน้อยตะพา คอกหลานน้อย มาคราวที่แล้วเป็นแปลงเยอะ มาคราวนี้บักทั่วกำลัง ขึ้นค้างแล้ว ของกินของอยากมีเบิด หาหน่อไม้ว่าซั่นสิมีกินบ่ พอได้กินบ่หน่อไม้นี่นะ หน่อไม้ไหล หน่อไม้ช้างไทย หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด นี่หน่อไม้ไหล ก็เขียวปืดเลยตัวนี้ไม้ช้างไผ่ ช้างไผ่ เป็นไม้ก็หรอ นี่หน่อไม้สาง หน่อไม้สาง หรือไผ่ ไผ่ขาวไผ่ลำขาว หน่อไม้สาง หน่อไม้ไผ่ หนามหน่อไม้ไผ่ ลำขาว สูงท่วมหัวแหละ เดี๋ยวหา มะกรูดมากนาว มะเขียบ อืม กระเดาตัวนี้ตายซ้ำ โอ้ เครื่องสูบน้ำอยู่พู้น สูบน้ำบ่อพู้นมาใส่ข้าว ฝนหากะตก ตกบ่เป็นตอน น้ำบ่ขังญ้อนต้องสูบน้ำใส่เอานาก็ได้ ป่าสัก เตาถ่าน ผู้ใดโทรอีก
ผู้สาวเอิ้นอ้ายคือจะขายเจ้าเด้ลูกหลาเอิ้นปู่ก็ได้อยู่นะ เอิ้นตา ก็ได้ละเอ้ยบ่เครียดบ่ขม สม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ครับ
โรงพยาบาลอุบลนะคะจากโรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์
อ๋อครับผม
ค่ะพอดีคุณหมอก็ลงคลิปให้โทรเลื่อนนัดด่วนนะคะของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่มียาอะไรหมดไหมคะ
ก็ยังไม่หมดหรอกครับ เหลืออย่างละหนึ่ง
ไม่ค่ะเดี๋ยวโทรติดไหมพี่
เตาถ่านซิ่ง เตาถ่านไฮเทคเนี่ย เปิดแล้ว <coughs> พอดี ว่าสิกลับบ้านด่วน บ่ได้กลับ มาอยู่บ้าน แม่นกลับบ้านด่วน หมอโทรมาเลื่อนนัด ไปหาหมอตาหุ่นวัดไร่ขิงพุ่น ปลูกหยังน้อนี่ หว่านไว้แล้ว ใส่สิเป็นผักนั่นนี่ ถั่วก็กำลังขึ้น สองแถว โอ้ กินตลอด ติดเครื่อง ติดเครื่องบ่ไหวสั่นพี่อ้ายก็ได้ สูบน้ำ สูบน้ำใส่อ่างปลา หม้องนี้ก็บ่ได้ต่อเทื่อมันสิสูบไปจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ขนาดสูบน้ำใส่ยังแห้งเนาะดินทราย เข้ากำลังเพียงหัวเข่าเพียงกกขานี่ล่ะ ทำเลดีจัง พื้นที่แถวนี้ก็ลงมะขามไว้หมดแหละ เป็นโนน มันเจ็ดแปดไร่นี่แหละ ลงบ่มไว้ใส่ใบยาสูบ ปลูกยาสูบหน้าแล้งหลังจากเอาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว นี่ก็ไว้คุม แปลงยาสูบ นาให้นี่เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลย ปล่อยทิ่มเลย น้ำ น้อยเลยบ่เฮ็ด โอ้เป็นตาน่าใส่เบ็ดเนาะ หูพญานาคบ่ มันหัวบ่ โอ้ ฝนตกน้ำยังบ่หลายเลย บ่อนี่ถ้าเต็มก็โอ้ ท่วมรถสิบล้อท่วมรถแมคโครบ่ โอ้ เครื่องสูบน้ำ ลูกปืนใบพัดลมแตกแล้วเนี่ยดังวีดวีดอยู่ โอ้คือมาหกซะเหรอบ่ไปแล้ววะ โอ้ทู ภูทับเบิกหั่น กลางคืนนี่สิเห็นมีแสงไฟอยู่ อันพุ่นเขาค้อ หลังเขาไปหั่นจะเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ภูทับเบิกหมอกกำลังลงเลย พาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ อุปกรณ์โตซอยก็บ่มีภาพสิสั่นๆแหน่ บ่ได้เอาตัวซอยมา ฟ้าว ฟาง น่าสิได้กินอยู่นะเนี่ย ย่างไปไสอีกเนาะพี่อ้ายคำพานี่
ปั้นแห้งหรอวะ
ฮะ ฮะ
ปั้นแห้งเท่าไหร่เท่าไหร่
บ่
ลองทดลองแป๊บนึงเท่านี้ก็ให้ขึ้นให้มันสองร้อยเจ้าร้อยหนึ่งบ่
เออ
สามร้อย
เออ มันให้ไปสามร้อยติครับ
สามร้อยสี่ร้อยบ่
เออ
แล้วก็เจ้าร้อยนึงคือให้มันสองร้อย
เออ เออ ตัดเอาหญ้าไปเลี้ยงงัวติ เอ้า ทันได้เอาลงอ่างอยู่ที่ป่า น้ำยังบ่มาเทื่อบ่ใด เออ น้ำบ่ทันได้ลงมาเทื่อ ป่าลงอ่างก่อนว่าใด ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกปลาดุก ตัวละบาท น้ำไปใส่จักหน่อยก่อน ใส่ไปสูบน้ำยังบ่มาอยู่หัวอยู่ไหนนี่